ครับพี่น้องนะครับ ย้อนขาจักน้อยตามกติกาที่เขาเอาไว้นะครับ ผมบอกว่าเก้าโมงยี่สิบ นะครับเก้าโมงยี่สิบพอสิลง นะครับ แต่ตอนนี้ก็ไป เบกี่นาทีนะครับ อีกสิบห้านาทีพี่น้องนะครับถ่าจักน้อย นะครับ คณะกรรมการถ่าได้พี่น้องก็ต้องถ่าได้นะครับ ผมบอกว่า เก้าโมงยี่สิบก็คือเก้าโมงยี่สิบนะครับพี่น้อง ขอบคุณ ในการให้ความร่วมมือนะครับ จะเฝ้า เอาแหขึ้นสอบนะครับ ถ่าแน่นะครับถ่าพี่น้อง ผู้คนมาผู้คนยกไกล นะครับอีกสิบห้านาทีพอโดนพี่น้องนะครับ อีกสิบห้านาที ผมสัญญาณพี่น้อง ฟังนะ นะครับ พี่น้องเฮ็ดได้ผมเฮ็ดได้นะครับเอาใจวัดกันนะครับผมพูดได้ว่าผมตัวเบิ่งออกนกโทรศัพท์ผมมาเบิ่งเลย นะครับเป็นสามว่างยี่สิบไม่ได้ลงมาหาทักให้หำเลย เออที่สองไข่ไว้น้องคุมมา <laughs> เออนะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ความร่วมมือในมือนี้นะครับเพราะว่าพี่น้องผู้มานะครับก็ล้วนแล้วสะพานสนามมาเมื่อไหร่นะครับ